ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เพจช้างยิ้มแคมปิ้งนะครับ จะมารีวิวเต็นท์รุ่นใหม่นะครับของ Vidalido แต่จริงๆก็คือ Inner ตัวเดิมครับ เป็นรุ่น Family นะครับ เขาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่องของ flysheet นะครับ ที่มี terrace ยื่นออกมา ก็คือหลังคายื่นออกมา เพื่ออาจจะมีคนบ่นว่ารุ่นเก่าทำไมมันไม่มี terrace นะครับ เพราะ Instant Cabin หรือว่ารุ่น Vicor เนี่ยก็จะมี terrace ยื่นออกมา มันก็เพิ่มฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ รุ่นนี้ก็ตัวใหม่เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสี ตัวนี้ก็เป็นเขียวขี้ม้านะครับ กับสีทองเข้มๆเนี่ย อันนี้แดดจัดหน่อยสีอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับ อ่าตัวนึงก็เป็นสีม่วงขาว อ่า ตัวนี้สีนี้แจ่มมาก ตัวก็ฟ้าขาว ขาวของมันนี่จะเป็นออกควันบุหรี่นิดๆนะครับ จะไม่ได้ขาวแบบกระดาษ เอ สี่ อย่างนั้นนะ อุปกรณ์เนี่ยเขาจะมีมาให้เชือกสมอบก เสาเนี่ยเสา terrace จะได้สามต้นตามนี้เลยนะครับ terrace เนี่ยผมกางไว้สามแบบให้ดู แบบนี้เลยก็คือแบบเต็มที่เขาจัดมาให้เลยก็คือสามเสา ตัวนี้ใช้เชือกห้าเส้นครับดึงนี่ตามนี้ อีกแบบหนึ่งที่ผมลองก็คืออันนี้ลองเองใช้สองเสานะครับ นี่เต็นท์ดูกว้างขึ้นมาอีกเยอะเลยใช้สองเสาเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีอะไรขวางตรงกลางนะไว้ตั้งโต๊ะเดินเล่นนี้พอได้นะที่ผมดูเนี่ยตอนนี้ลมก็แรงก็โอเคอยู่ ลมระดับหนึ่งนะอีกแบบหนึ่งที่ผมกางไว้คือใช้เสาเดียวนะครับ ตัวนี้ใช้เสาเดียวลองดูเท่ๆนะครับอ่าก็คือแบ่งครึ่ง flysheet เนี่ยมันตัว terrace เนี่ยมันรูดแบ่งตรงกลางได้นะครับ เพราะมันเป็นสองช่องประตูเข้าอยู่แล้วนี่ดูตัวอ่าตรงที่เสา terrace เสียบเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นนี่ห่วงเหล็กแบบนี้นะครับ ตัวพูดเรื่องไซส์ก่อน ตัวไซส์มันเนี่ยกว้างนอนเนี่ยสี่คนห้าคนเนี่ยได้เลย ความกว้างก็สามร้อยสามสิบคูณสามร้อยสามสิบเซนนะครับสูงเนี่ย ถูกใจผู้หญิงแน่นอนเพราะว่า สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนยืนแต่งตัวสบายแล้วถึงผู้ชายก็ยังแต่งตัวได้สบายๆนะครับ อ่าดูความกว้างของมัน ไปดูด้านหลังกัน ตัวด้านหลังมันเนี่ยจะมีหน้าต่างอยู่ สองช่องด้วยกันครับ นี่สำหรับบ้านเราโดยเฉพาะเลย ใครบ่นร้อนบ่นอะไรเนี่ยอันนี้ตัวนี้สุดยอดเพราะว่า หน้าต่างเนี่ยทำให้ลมเข้าสองทางนี่เรียกว่าความร้อนนี่ ช่วยได้เยอะนะครับระบายความร้อนออกไป ที่สำคัญเลยเนี่ยตัว flysheet มันเนี่ยอ่าเป็นผ้า หนึ่งร้อยห้าสิบดีนะครับ สำคัญก็คือเคลือบกัน ยู วี ไว้ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู Silver Coat นะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้สำคัญมากนะครับ Silver Coat เนี่ยช่วยลดความร้อนคือบ้านเราเนี่ยมันแดดจัดมันร้อน เวลาถ้าไม่มีเต็นท์ตัวไหนไม่มี Silver Coat เนี่ยอยู่กลางวันเนี่ย เรียกว่าอยู่ไม่ได้เลยเพราะมันร้อนมาก อ่าตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าเต็นท์เนี่ยบางตัว บางแบรนด์เนี่ยหลักหมื่นก็ยังไม่มี Silver Coat ให้เลยครับ ก็ถือว่าใจร้ายมากนะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเรื่องความร้อนมันสำคัญนะเพราะเราไม่ได้เที่ยวกันหน้าเดียวนะ เราเที่ยวกันทุกฤดูนะอ่าอันนี้ประตูทางเข้านะครับอ่า มีสองประตูอ่าตรงนี้ก็เป็นรูปหัวใจเลย เป็นซิปเข้าสองฝั่งได้นะครับ อ่ากระโดดไปปกติอันนี้ อ่ากระโดดเข้า ได้ปกติ อ่าพื้น inner เนี่ยอ่าตัวพื้นมันจะเป็นผ้าสองหนึ่งศูนย์ ดีนะครับเคลือบกันน้ำไว้ห้าพัน flysheet เนี่ยเคลือบกันน้ำไว้ flysheet ด้านนอกนะ กันน้ำ อ่าสามพัน แล้วก็ตัว inner ตัวนี้เป็นผ้า สองหนึ่งศูนย์ ที นะครับแล้วก็เป็นมุ้ง เย็บนี่ถือว่าดีมากนะตะเข็บคู่ ผมว่าโอเคเลยแล้วก็ตรงกลางก็ตาม step ก็คือมีที่ห้อยไฟอ่าตรงนี้ แล้วก็มีซองฝั่งหนึ่งไว้ใส่ ของต่างๆนะกุญแจรถ สมาร์ทโฟนหรืออะไรก็แล้วแต่ ใส่ได้นะครับ ตัวพื้นเนี่ยแต่ตัวพื้นเนี่ย ผมแนะนำนะครับในการใช้งานก็คือหา ground sheet ปูเพราะว่ามันถนอมเต็นท์เพราะเต็นท์รุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ เรียกว่าทุกแบรนด์มันจะเป็น พื้นมันค่อนข้างจะบางนะเพราะว่าถ้าไม่มี ground sheet เนี่ย มันอาจจะ มีอะไรต่างๆรู้ได้นะ ground sheet นี่ช่วยได้เยอะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะครับหน้าต่าง ถ้าเราไม่เปิดหน้าต่างด้านหลังเนี่ยมันจะทึบๆก็คือไว้ใช้ตอน หน้าฝนตอนฝนตกหรือหนาวจัดๆเนี่ยเราไม่ต้องการให้ ความร้อนในเต็นท์มันหายไปเนี่ย ที่เราสะสมมาทั้งคืนเนี่ย มันช่วยได้นะครับปิดทึบเลยอ่าตอนนี้เป็นมีดแกนี่ก็ลงชิด มีแผลปิดอีกทีนะครับกันลมให้ เงียบเสียงไป นี่อันนี้คือลมมาค่อนข้างแรงอยู่นะ ครับอ่าท่าน ถ้าเพื่อนๆเห็นกันเนี่ย ก็ถือว่าระดับหนึ่งอันนี้ ยังลุ้นอยู่ว่าอ่า จะมีแรงกว่านี้หรือเปล่าลมผมจะได้ดูว่ามันสู้ลมได้ดีเหมือนอ่า ตัว Instant Cabin หรือเปล่าเห็นไกลๆตัวนั้นก็มีอยู่ ริบๆนู้นริมน้ำอ่ะตัวนั้น Instant Cabin นะครับ แต่ตัวนี้ใหญ่กว่านะตัวนี้ใหญ่กว่า Instant Cabin Size L อย่างถ้าใครถาม ground sheet เนี่ยมันไม่ค่อยมีตรงรุ่นนะครับ ground sheet ตัวนี้เนี่ยผมใช้อ่าสามคูณสามเมตร ก็จะมีส่วนที่มันเกินมานิดหน่อยอ่าเป็นหัวหัวมุมนี้แต่ว่าถือว่าโอเคแหละไม่ใหญ่ไป แล้วก็มันก็ ช่วยเรื่อง ป้องกันพื้นเต็นท์นะทั้งเรื่องเปิดตอนเก็บด้วยเพราะตอนเช้ายังไงส่วนใหญ่มันจะเปิด เป็นโคลนเปิดนะครับ มีหน้าต่างด้านหลัง มีสีนู้นสีนี้นี่ผมชอบสุดนะ ดูเท่ๆ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ อืมเดี๋ยว ยังไงรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ใน อ่าในเพจ ในโพสต์แล้วกันเพราะว่า อาจจะพูดได้หมด หรืออาจจะ มีเพี้ยนๆบ้าง จะได้ไปดูรายละเอียดกัน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปในวันนี้นะครับ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขครับขอบคุณครับ